ลอย dhamma mata ยลงสู่โลกอันเบียนยี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสาสถาปโลกให้ยืนยง ปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบรจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลวิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปฐพี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการธรรมะสนทนาได้มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ผมมาอยู่ที่เสถียรธรรมสถานที่ซอยวัชรพล รามอินทรากรุงเทพนี่เองนะครับ ที่นี่เป็นห้องรับแขกของเสถียรธรรมสถานนะครับ ท่านแม่ชีสันธนีเสถียรสุดท่านได้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถานขึ้นมาเพื่อเป็นที่พักพิงใจของคนกรุงเทพ ในยามที่เรารู้สึกว่าเราห่อเหี่ยวใจนะครับในยามเศรษฐกิจ แย่อย่างนี้นะครับที่นี่จะเป็นที่พักพิงใจของ เอ่อพวกเราได้อย่างดีอีกที่หนึ่งนะครับที่อยากจะขอเชิญเชิญตั้งแต่ตอนต้นรายการนี้ แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆเป็นประจำ นะครับเพื่อให้เราได้มาฝึกสติของเรานะครับให้เรามีธรรมะอยู่ในใจกันนะครับแล้วก็มีนักคิดคนสำคัญสำคัญจะเป็นแขกรับเชิญที่นี่เป็นประจำนะครับ รายการธรรมะสนทนาวันนี้เราจะกลับไปที่สวนโมก ที่สุราษฎร์ธานีอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะไป ฟัง ท่านอาจารย์โพท่านตอบคำถามของเราพุทธศาสนิกชนที่มีปัญหาโดยเฉพาะว่าประเด็นที่เรา อยู่วัดเราก็จะทำสมาธิฝึกสมาธิได้แต่ทำไมเวลาเรากลับไปอยู่บ้านเราทำไม่ได้เราจะไปฟังคำตอบจากท่านอาจารย์โพกันนะครับ
เป็นจริงอย่างที่โยมว่าสำหรับคนที่ โดยเฉพาะเพิ่งฝึกใหม่ๆ เพราะพระเจ้าตรัสว่า ให้ไปหาที่วิเวก ที่สงบ สิ่งแวดล้อมมันเอื้ออำนวย อย่างวัดเนี่ย จัดไว้ อย่างนี้ เพราะฉะนั้นมาอยู่ในวัดมันทำได้ง่าย เราอยู่ที่บ้าน ทีนี้บ้านมันเป็นบ้านของเรา ทีนั้นเพราะฉะนั้นควรจะจัด เนี่ยเวลา โดยเฉพาะเวลาที่คนอื่นเขาหลับ ลุกขึ้นมานั่งสมาธิ มันเช่นว่าอยู่ในบ้านในเมือง ก็มีโอกาสที่คนอื่นเขาหลับ เราตื่นขึ้นมาเราอาจจะนอนแต่หัวค่ำ แล้วก็ตื่นขึ้นมาเมื่อคนอื่นเขาหลับ ลองทำอย่างนี้ดู มาสังเกตดูคราวก่อนไปที่กรุงเทพไปอยู่โรงพยาบาลศิริราช ในกรุงเทพเนี่ยกลางคืนคนอื่นเขานอนหลับเขาลุกขึ้นมานั่งสมาธิก็ทำได้เหมือนกัน เพราะนั้นก็หนึ่งเลือกเวลา สองก็ ทำดีกว่าไม่ทำ เคยพยายาม ให้พิจารณาว่าเสียงสักว่าเสียงอารมณ์ต่างๆสักว่าอารมณ์ เคยพยายามเตือนจิตให้รู้ว่าเห็นรูปสักว่าเห็นความเสียงสักว่าฟัง คือไม่สนใจไม่สนใจอะไร ดีกว่าไม่ทำ ดีกว่าปล่อยจิตใจให้วุ่นวาย เพราะว่าพระพุทธเจ้าเข้าสมาธิ ฟ้าผ่าลงมาเนี่ย วัวตายคนสลบ พระพุทธเจ้าออกจากสมาธิแล้วถามว่าเกิดอะไร เขาบอกว่าตะกี้เนี่ยฟ้าผ่าพระองค์ไม่ได้ยินหรือ พระพุทธเจ้าตอบว่าไม่ได้ยินเขาถามว่าพระองค์หลับหรือบอกว่าไม่ได้หลับ แต่ว่าอยู่ในสมาธิ เพราะฉะนั้นอารมณ์ของโลกที่วุ่นวายอย่างนี้ การฝึกสมาธิจะช่วยได้มาก แต่ว่าเรา ควรจะ ฝึกสมาธิให้มันได้มากขึ้นในที่ที่เงียบๆและต่อไปก็ไปต่อสู้นี่ก็มีหลายๆคน ก็มาฝึกสมาธิที่สวนโมกข์แล้วออกไป มันก็ก็จางลงจางลงเหมือนอย่างแบตเตอรี่ที่ชาร์จเอาไว้เนี่ยตอนหลังมันก็ค่อยๆหมดค่อยๆหมดก็กลับมาชาร์จอีก เพราะว่าอารมณ์ข้างนอกเนี่ยมันต้องจ่ายสมาธิเนี่ยต้องเสียมาก งั้นเราก็ หนึ่งถ้ามาอยู่ ในวัดเนี่ยมันก็ก็ฝึกให้มาก แล้วก็อยู่ที่บ้าน ก็พยายามฝึก ทำอย่างนี้ดีกว่าไม่ทำ สรุปแล้วก็หมายความว่าที่บ้านมันต้องยากกว่าที่วัดเพราะมันสิ่งแวดล้อมมันคนละอย่าง แต่ว่าถ้าเราพยายามทำหนึ่งเลือกเวลาสองพยายามไม่สนใจ มันก็จะดีกว่าไม่ทำ เอาข้าวไปถวายพระ และพระไม่ได้ฉัน จะได้บุญหรือไม่ บุญนี้ต้องเข้าใจว่า มันอยู่ที่จิตใจ เราต้องเข้าใจบาปก่อนว่าบาปนั่นคือ ความโลภความโกรธความหลงเนี่ยนี่คือบาป เมื่อใดเกิดความโลภความโกรธความหลงเมื่อนั้นเรียกว่าบาปเกิดขึ้นในใจ การทำบุญเนี่ยแปลว่าชำระบาปคือชำระความโลภความโกรธความหลง โยมเอาข้าวไปถวายพระ โยม ศรัทธาเลื่อมใสต่อพระพุทธเจ้า ต้องการจะบำรุงศาสนาของพระพุทธเจ้า โดยการให้กำลังแก่พระสงฆ์ เพราะว่าพระสงฆ์เนี่ยทำหน้าที่ ออกบวชจากบ้านจากเรือนหมายถึงพระสงฆ์จริงๆนะ มารักษาพระศาสนาก็ให้กำลัง อันนี้โยมก็ไม่มีบาปเรียกว่าได้บุญตั้งแต่แรกคิด กำลังเตรียมอาหารก็ได้บุญที่เอามาถวายสมมติว่า พระไม่ได้ฉันเพราะว่าของมากเกินไป แต่ว่าบุญเนี่ยได้แล้ว เพราะบุญแปลว่าชำระบาป เพราะนั้นก็ต้องปรับปรุงใหม่ว่าที่จะให้พระฉันของเรา บางที มันมากเกินบางทีก็ฉันไม่หมด อันนี้เราก็ต้อง ต้องปรับปรุงเพราะฉะนั้นทางสวนโมกเนี่ยเราก็พยายามที่เรียกว่า ทำอย่างดีที่สุดท่านอาจารย์เคยเตือนว่า พระขี้เกียจตัก ปิ่นโตเนี่ยจะเผยแพร่ธรรมะได้อย่างไร บางทีในวันสำคัญวันตายายเนี่ย องค์หนึ่งเนี่ยต้องตักตักปิ่นโตยี่สิบเถา เนี่ยต้องตักตักบางทีตักจนเหนื่อย ตักนิดๆหน่อยๆเพื่อให้ญาติโยมสบายใจ เพราะนั้นบางทีก็อาจจะไม่ทั่วถึงแต่ว่าใจของโยมเนี่ยก็ได้บุญแล้วบุญอยู่ที่ใจ
ท่านผู้ชมครับทำไมใบไม้ใบนี้ถึงร่วงลงมานะครับเป็นคำถามที่น่าคิดทีเดียว เราจะไปหาคำตอบเรื่องของกฎเหตุกฎผลกับท่านอาจารย์คุณรัญจวนอินทรกำแหงกันนะครับโดยอาศัยศัพท์สองศัพท์ในพุทธศาสนาคือกฎปฏิจจสมุปบาทกับกฎอิทัปปัจจยตาเรื่องของเหตุของผลในทางพุทธศาสนาเราอธิบายไว้ว่าอย่างไรกันนะครับ
อิทัปปัจจยตากับปฏิจจสมุปบาทก็คือกฎอันเดียวกัน
ครับ
เพราะอธิบายถึงสิ่งซึ่งอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น ก็หมายความว่าไม่มีสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นลอยๆ มันจะต้องมีเหตุมีปัจจัย
ครับ
แต่อิทัปปัจจยตานั้นถือว่าเป็นกฎที่ยิ่งใหญ่มันครอบคลุมหมดทุกกฎ ทั่วทั้งจักรวาลนี้นะคะ เหมือนอย่างเช่นเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ย ทำไมมันจึงมีตรงนี้ขึ้นมา ทำไมทรายมันจึงเป็นสีนี้ ทำไมมันจึงมีใบไม้ร่วงมากนัก ทำไมใบไม้บางใบมันถึงเขียวอ่อนเขียวแก่หรือว่าเป็นสีน้ำตาลอะไรอย่างนี้ เนี่ยเราจะศึกษาอิทัปปัจจยตา คือเหตุปัจจัยของการที่มันมีอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ไอ้ที่เราเห็นอยู่เดี๋ยวนี้นี่มันเป็นผล เราก็จะศึกษาย้อนกลับไป เพราะฉะนั้นอิทัปปัจจยตานี่ก็คือกฎแห่งเหตุและผล ที่จะพูดถึงปัจจัยที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอิทัปปัจจยตาของส่วนตัวบุคคล หรืออิทัปปัจจยตาของของส่วนตัวบุคคลก็อย่างเช่นทำไมเราถึงมาที่นี่ ทำไมเราถึงมาทำงานอันนี้ งานอันนี้ก็เป็นผลมันมีเหตุปัจจัยอะไรเนี่ยศึกษาไปก็จะพบ
ครับ
แล้วก็ อิทัปปัจจยตาของครอบครัวอิทัปปัจจยตาของที่ทำงานหรือว่าของสังคมหรือของชาติจนของโลก ของทั้งต้นหมากรากไม้ต้นหินดินฟ้าอากาศน้ำทะเล ทุกอย่างตลอดจนคนสัตว์ต้นไม้เหล่านี้อยู่ในเรื่องของอิทัปปัจจยตาทั้งสิ้นมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆเพราะฉะนั้นเราจะสืบสาวขึ้นไปได้ไม่รู้นานเท่าไหร่เพียงแต่ว่าบางทีมันไม่จำเป็นจะต้องสืบสาวอย่างนั้นเพราะมันไม่เกิดประโยชน์อะไร นอกจากว่าเราได้รู้อะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งเราก็เรียกว่านี่เป็นกฎอิทัปปัจจยตาที่อธิบายตามคำคำหมายความหมายของคำก็คือเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มี เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีเมื่อมีเมฆมันก็ต้องมีฝน ถ้าไม่มีเมฆมันก็ไม่มีฝนอย่างนี้เป็นต้นถ้าหากว่าดวงจันทร์ขึ้น ถ้ามีดวงจันทร์ในคืนนี้มันก็ต้องมีแสงสว่างแสงนวลของดวงจันทร์นี่ก็เป็นผลถ้าไม่มีดวงจันทร์ในคืนนี้ แสงสว่างนวลของดวงจันทร์ก็ไม่มีนี่คือกฎอิทัปปัจจยตาง่ายๆซึ่งมันจะเกี่ยวกับทุกสิ่งในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นกับชีวิตแล้วแล้วก็จงอย่าไปเรียกเที่ยวโทษ โทษคนโน้นโทษคนนี้โทษพ่อแม่พี่น้องหรือจนกระทั่งโทษดินฟ้าอากาศ อย่าไปเที่ยวโทษให้ศึกษากฎอิทัปปัจจยตาแล้วจะแก้ไขได้ถ้ายิ่งโทษมันจะยิ่งถลำลึก คือถลำลึกลงไปในปัญหาแล้วจิตใจนี่ก็จะยิ่งมีความทุกข์ยิ่งขึ้นนั่นไม่ใช่วิธีของคนที่มีสติปัญญาถ้ามีสติปัญญาควรจะศึกษาในเรื่องของกฎอิทัปปัจจยตาเพราะเป็นกฎที่ อยู่ในชีวิตของเราเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราทุกขณะจิตเลย
เรียกว่าหาเหตุหาผลไปเรื่อย
ค่ะให้รู้แต่ว่าหาด้วยสติและปัญญา
ครับ
แล้วก็ด้วยจิตใจที่ไม่เป็นอคติ
ครับ
นอกจากนี้เมื่อเราพูดถึงว่า อะไรอาศัยอะไรแล้วความทุกข์เกิดซึ่งความทุกข์นี่มันเกิดที่ใจที่ความรู้สึกที่ข้างข้างในเพราะฉะนั้นเมื่อใดที่เรามาพูดถึงเหตุปัจจัยของความทุกข์ซึ่งเป็นเรื่องของความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์ที่ภายในเราก็จะเรียกชื่ออันนี้ว่าปฏิจจสมุปบาท แต่ก็คงอยู่ในเรื่องของอิทัปปัจจยตานั่นเองเพราะอย่างที่พูดแล้วว่าความทุกข์มันก็ไม่ได้อยู่ดีๆมันเกิดขึ้น ความทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆมันเกิดขึ้นเพราะไม่ทันต่อผัสสะ ใช่ไหมคะผัสสะเกิดแล้วเราไม่รู้จักผัสสะแล้วเสร็จแล้วเราก็ควบคุมใจไม่ได้ก็เลยพ่ายแพ้ต่อผัสสะ เพราะฉะนั้นมันก็มีเหตุที่ว่า จิตเกิดเวทนาขึ้นก็เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย แล้วก็เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยเนี่ยมันก็เป็นเหตุให้เกิดตัณหาตัณหาก็เป็นผลของเวทนาเห็นไหมคะนี่คือแสดงถึงเหตุปัจจัยที่มันต่อเนื่องกันผัสสะเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดเวทนา เวทนาก็เป็นผลของผัสสะ และเวทนานี้ที่เป็นผลก็กลายมาเป็นเหตุ เป็นเหตุที่ทำให้เกิดตัณหา
ครับ
ตัณหาก็เป็นผลของเวทนา และเสร็จแล้วตัณหาที่เป็นผลของเวทนา ก็กลับมาเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดอุปาทาน ยึดมั่นถือมั่นจะเอาให้ได้ตามตัณหา แล้วก็อุปาทานซึ่งเป็นผลเนี่ยก็กลายมาเป็นเหตุทำให้เกิดภพ คือความรู้สึกมีรู้สึกเป็นตามอุปาทานที่ยึดมั่นว่าจะต้องมีจะต้องเป็นคนที่แต่งงานให้ได้ ต้องมีคู่รักให้ได้ อย่างนี้เป็นต้น อมไอ้ความมีความเป็นที่อยากเป็น อมความมีความเป็นคนสวยคนรวยคนเก่งคนด้อยคนดังต่างๆ
อืม
และผลที่สุดก็หยุดไม่ได้ เพราะฉะนั้นภพนี่ก็เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดชาติชาติ
ใช่
คือความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนเป็นฉัน ถ้าใช้คำแรงก็คือเป็นตัวกูขึ้นมาทันที แล้วทุกข์ทั้งหลายก็เกิด จิตมันก็ปั่นป่วนหวั่นไหว
อืม
ระส่ำระสาย นี่แสดงถึงอะไรอาศัยอะไรแล้วความทุกข์เกิด อะไรอาศัยอะไรแล้วความทุกข์ดับ ความทุกข์จะดับได้ ก็เมื่อเราสามารถควบคุมผัสสะ
อืมครับ
และผัสสะก็ไม่มีอิทธิพลจะทำให้เกิดเวทนา ควบคุมด้วยอะไรก็ด้วยสติสมาธิปัญญา แล้วความทุกข์ก็ดับ นี่เราพูดถึงปฏิจจสมุปบาทโดยย่อ
ครับ
แต่ถ้าว่าเป็นกฎก็กฎเดียวกัน คือกฎอิทัปปัจจยตา แต่เมื่อกล่าวถึงความรู้สึกก็ใช้ว่าปฏิจจสมุปบาท
ครับ ธรรมะที่ใช้ในชีวิตที่จะอยู่ในสังคมใน ในชีวิตประจำวันอย่างสงบสบายไม่ขุ่นมัวมีอะไรบ้างทำอย่างไรบ้างอันนี้เรียกว่าขอสูตรสำเร็จรูปไปเลยนะครับ
มีเยอะแยะ
ครับ
ถ้าอันแรกที่สุดนั่นก็คือควบคุมผัสสะให้ได้
ครับ
เพราะว่าในสังคมไม่ว่าจะสังคมทั่วไปหรือว่าสังคมการงาน หรือสังคมครอบครัว จะมีผัสสะรบกวนตลอดเวลา แล้วก็ผัสสะนั่นแหละคือทำให้เกิดเวทนาแล้วก็เป็นทุกข์ อย่างที่เราพูดกันแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านที่ถามเนี่ยได้ติดตามรายการของเรามาโดยตลอดนะคะ
ครับ
แล้วก็เข้าใจในเรื่องของปฏิจจสมุปบาท โดยเฉพาะที่จุดของผัสสะและเวทนา ว่าเราจะควบคุมมันอย่างไร มันมีอิทธิพลอย่างไร ควบคุมอย่างไร นี่ก็คือไม่ทุกข์ ไม่ว่าจะไปเกี่ยวข้องกับใครที่ไหนทั้งนั้น
อืม
ก็จะไม่เป็นทุกข์ จะมีจิตใจเยือกเย็นผ่องใส ทีนี้มันก็เป็นสิ่งที่ทำยาก เราพูดประเดี๋ยวมันก็จบ
ครับ
แต่ทำนี่ตลอดชีวิตไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหม
ครับ
นอกแต่ถ้าฝึกหัดจริงๆมันก็มีหวัง มีหวังที่จะสำเร็จ
อืม ครับ
เช่นเราแพ้ผัสสะวันหนึ่งสิบครั้ง ค่อยๆฝึกมันไป
อืม
เราก็อาจจะชนะสักวันละครั้งบ้าง สองครั้งบ้าง
อืม
แล้วก็ต่อไปก็อาจจะชนะหรือแพ้สักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม
ขอให้มีกำลังใจที่จะฝึกทำเรื่อยๆ นี่อย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็ คือคารวาสธรรมสี่
ครับ
นั่นที่เป็นธรรมะของผู้ครองเรือน ซึ่งอันที่จริงแล้วจะเป็นผู้ครองเรือนหรือจะเป็นผู้ทำงานก็มาใช้ได้ สัพพุริสธรรมเจ็ดอย่างที่เราพูดแล้วนั่น
ครับ
ทีนี้อย่างคารวะคารวาสธรรมสี่ก็คือ เริ่มต้นด้วย สัจจะ คือความจริงใจ ถ้าสมมติว่าผู้ถามเนี่ยมีความรู้สึก จริงใจ ในเรื่องของความทุกข์ จริงใจในเรื่องของความทุกข์ก็หมายความว่ากลัวความทุกข์เหลือเกินแล้วเข็ดหลาบความทุกข์ไม่อยากจะพบมันอีกแล้วเข็ดเขี้ยวกับมันแล้วไม่เอาอีกแล้ว ถ้าหากว่ารู้เรื่องของความทุกข์แล้วก็มีความเข็ดหลาบกับความทุกข์จริงๆก็มีสัจจะเกี่ยวกับความทุกข์คือปฏิญาณในใจทีเดียวว่าเราจะไม่ยอมให้ใจของเราเนี่ยตกอยู่เป็นทาสของความทุกข์อีกเลย ก็จะฝึกฝนอบรมที่ผัสสะอย่างนั้นเป็นต้น พอผัสสะเกิดขึ้นจะคุมสติ จิตใจไว้ให้มั่นคงพอเห็นรูปได้ยินเสียงหรือว่าได้กลิ่นหรือว่าได้รสหรือว่าได้สัมผัส จะไม่ยอมให้มันเกิดผัสสะขึ้นที่ใจหรือนั่งอยู่เฉยๆก็จะพยายามให้จิตอยู่กับลมหายใจ เพื่อที่ป้องกันไม่ให้ธรรมารมณ์ความคิดนึกรู้สึกต่างๆเข้ามารบกวนใจมันทำอย่างเงี้ยตลอดเวลาความทุกข์มันก็เข้าไม่ได้นี่เพราะมีสัจจะสัจจะจริงใจที่จะต้องทำให้ได้ พอจัดสัจจะเสร็จแล้วก็มีธรรมะ
ครับ
คือจริงใจปฏิญาณกับตัวเองไม่ต้องทำให้ได้ ก็มีธรรมะก็ข่มใจ
ครับ
มันไม่ใช่ทำง่ายๆบางทีมันก็ตั้งใจจะทำเอาจริงๆนะปฏิญาณก็แล้วแต่เพราะกิเลสที่เราเคยไหลตามกิเลสเนี่ย จะดึงมันให้มาอยู่นิ่งแล้วก็ให้มันบังคับควบคุมได้ทันทีมันไม่ได้ก็ต้องข่มขี่บังคับมันขณะที่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมายั่วยวนใจต้องแหมทำใจให้มั่นคงควบคุมบังคับที่จะไม่ให้ไหลไปตามมันให้ได้ นี่เป็นเรื่องของธรรมะทอทหารมอม้าสระอะนะคะ เสร็จแล้วก็ขันติข้อที่สาม ขันติก็คือความอดกลั้นแล้วก็อดทน อดกลั้นนี่ก็เรียกอดกลั้นต่ออารมณ์ที่จะมายั่วยุต่างๆอย่างไม่อย่างเช่นบางคนก็รู้ว่า ไอ้รสของเราเนี่ยมันไม่ดีอะนะแต่เพื่อนก็แหมมายั่วยุโอ้ยนี่เหล้าใหม่นะเนี่ยคือหมายความว่ายี่ห้อใหม่ที่เราได้มาแต่เขาเก็บไว้นานรสชาติดีแกลองหน่อยสิอะไรอย่างเนี้ยก็ต้องมีขันติ พร้อมกับธรรมะข่มขีใจไม่ยอมที่จะไปดื่มมันเพราะถ้าดื่มมันอีกเมื่อไหร่มันก็ขาดสติทุกทีเพราะผลของเราเรารู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นนี่ก็ขันขันติคืออดกลั้น แล้วก็อดทนอดทนในทางกายด้วย ทีนี้ข้อสุดท้ายซึ่งสำคัญมากก็คือจาคะ จาคะที่แปลว่าบริจาคโดยมากจาคะเรามักจะนึกถึงว่าบริจาคสิ่งที่เป็นวัตถุ ให้ทรัพย์สินเงินทองเข้าของ นั่นก็ดีหรอกแต่ไอ้จาคะที่สำคัญที่สุดทำได้ยากที่สุดถ้าทำได้แล้วความทุกข์จะลดลงตามลำดับก็คือจาคะกิเลส จาคะความโลภออกไปซะ จาคะความโกรธออกไปซะ จาคะความหลงออกไปซะ ดูใจของเรา เราเป็นคนขี้โกรธหรือเปล่า ขี้โกรธทีไรมันก็ร้อนทุกที จาคะมันออกไป พอจะโกรธก็แก้ไขด้วยลมหายใจเป็นต้น เอาลมหายใจไล่ความโกรธไปก่อน แล้วก็มองเห็นความเป็นอนิจจังของความโกรธ เพราะความโกรธนี่มันก็ไม่เที่ยง โกรธมาตั้งหลายครั้งแล้ว มันก็ไม่ได้อยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา นั้นจาคะมันฝึกจาคะความโกรธมันออกไปเสีย ฝึกจาคะความโลภมันออกไปเสีย ลองว่าแหมเราอยากได้ไอ้นี่ ได้ของอันนี้มามาก เราชอบมาก ผลไม้ชนิดนี้เชอร์รี่ออสเตรเลียเงี้ย เอาละแบ่งให้เพื่อนก็กินซะบ้าง แบ่งให้คนอื่นก็กินซะบ้าง อย่างน้อยสักครึ่งหนึ่ง นี่เป็นวิธีฝึกเล็กๆน้อยๆ คือจาคะ อยากได้อะไรลองแบ่งปัน ให้เกิดความรู้สึกที่จะเอื้อเฟื้อแบ่งปัน ก็เป็นการฝึกจาคะความโลภ ทีนี้จาคะความหลงนี่ลำบาก เพราะไม่ค่อยจะมองเห็นว่าไอ้หลงนี่มันคืออย่างไร อย่างที่ว่าแล้ว ก็ต้องศึกษาเรื่องของนิวรณ์สามตัวหลังนั่นแหละ ว่านี่แหละคืออาการของความหลง ประเดี๋ยวก็หดหู่เหี่ยวแห้ง อ่อนเปลี้ยเพลียใจ ประเดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อ ประเดี๋ยวก็ลังเลสงสัย เอาปัญญาเข้ามา ให้มองเห็นทันที แล้วก็จาคะ ทั้งกิเลส ทั้งตัณหา ทั้งอุปาทาน ออกไป ถ้าจาหมั่นจาคะอย่างนี้เรื่อยๆ ความทุกข์ก็มีแต่จะลดลงลดลง จนหมดได้ในที่สุด และในขณะที่ทำจาคะอย่างนี้ เราก็จะค่อยๆมีสติสมาธิปัญญาทันต่อผัสสะ มันจะติดต่อเนื่องกัน แล้วก็จะควบคุมผัสสะได้ด้วย
ครับวันนี้ให้สองสูตรนะฮะสำเร็จรูปไปปฏิบัติกันนะครับ
ขอให้ทำจริงๆ
ครับ
ท่านผู้ชมครับในช่วงสุดท้ายของรายการธรรมะสนทนาเราจะมาดูเรื่องของหนังสือดีอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้คุณไพลิน ลุงรัตน์จะหยิบหนังสือที่ชื่อว่าชีวิตงามของศูนย์สืบอายุพระพุทธศาสนาของวัดชลประทานรังสฤษฎิ์มาแนะนำให้เรารู้จักกันที่จริงหนังสือนี่นะครับเขามีเป็นเล่มย่อยๆนะครับอยู่สามเล่มด้วยกันนะครับถือว่าในวันนี้นะครับคุณไพลินจะแนะนำชีวิตงามที่รวมเล่มแล้วทั้งสามเล่มกันนะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับรายการหนังสือธรรมะดีๆอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้มีหนังสือเล่มโตนะคะชื่อว่าชีวิตงามเป็นของกองทุนสืบอายุพุทธศาสนาวัดชลประทานรังสฤษฎิ์นะคะแล้วก็กองทุนห้องสมุดศาลาจำปีรัตน์วัดชลประทานรังสฤษฎิ์ เสถียรธรรมสถานและก็กองทุนเสถียรธรรมร่วมกันจัดพิมพ์นะคะหนังสือเล่มที่ชื่อว่าชีวิตงามเนี่ยมีอะไรน่าสนใจมากในแง่ของการรวบรวมเรื่องราวธรรมะเพราะว่า ผู้ที่คัดสรรเนี่ยนะคะได้เลือกเอาเรื่องที่เป็นเรื่องเด่นๆแล้วก็ไม่ไม่ได้ติดอยู่ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งบางครั้งเราอาจจะเคยอ่านหนังสือรวมเรื่องธรรมะที่เป็นบทความล้วนๆนะคะเป็นร้อยแก้ว ล้วนๆเป็นร้อยกรองล้วนๆแต่ว่าเล่มนี้เนี่ยรวมทุกอย่างนะคะมีนิทานด้วยมีบทความด้วยมีกลอนมีโคลงนะคะแล้วก็ผู้ที่เขียนนั้นก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของธรรมะเป็นผู้เป็นผู้ให้นะคะในเรื่องของธรรมะเป็นเป็นที่ยอมรับกันอย่างเช่นท่านอาจารย์พุทธทาสนะคะของท่านอาจารย์ชาอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะคะเป็นการประมวลข้อธรรมะ ในเล่มชีวิตงามจะแบ่งออกเป็นสอง สองเล่มนะคะคือคือในเล่มใหญ่เนี่ยยังสามารถแบ่งได้เป็นส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สองและในทั้งสองส่วนนั้นก็จะมีข้อธรรมะที่แตกต่างกันไปบางเรื่องก็อาจจะซ้ำกันบ้างนะคะแต่ว่าก็น่าสนใจเอ่อเรื่องที่ดิฉันอยากจะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สอดคล้องกับชีวิตปัจจุบันชีวิตที่ต้องแข่งแย่งแข่งขันแล้วก็มีการต่อสู้นะคะเราอาจจะรู้สึกว่าในสังคมปัจจุบันนี้เรามีศัตรูแต่ถ้าได้อ่านส่วนที่เกี่ยวกับศัตรูในเล่มนี้แล้วเนี่ยจะมองเห็นความจริงนะคะ ท่านอาจารย์พุทธทาสได้ได้เขียนเป็นเป็นกลอนเอาไว้แล้วนะคะในเล่มนี้จริงๆท่านเขียนเอาไว้ที่เล่มอื่นนะคะแต่ว่าเล่มนี้ได้ได้คัดเอามารวมไว้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องของศัตรูโดยเฉพาะเลยนะคะท่านได้พูดถึงเรื่องศัตรูเอาไว้บอกว่า ศัตรู ศัตรูนั้นจู่ๆเหมือนทำนองว่าจู่ๆก็มามามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราเนี่ยนะคะแล้วก็ทำให้ วิถีชีวิตที่เรานึกว่าเรากำลังเดือดร้อนนะคะศัตรูจู่ๆก็มาไล่นะคะท่านใช้คำว่าศัตรูผู้จู่มาสอบไล่นะคะขอขอโทษพูดเป็นเป็นไล่ไปนะคะศัตรูจู่ผู้จู่มาสอบไล่ก็คือหมายความว่ามาทดสอบว่าเราจะเป็นคนอย่างไรท่านทำให้เรามองเห็นไปเลยนะคะว่าคนที่เป็นศัตรูนั้นเนี่ยเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยกลายเป็นเป็นคุณแก่ชีวิตนะคะและในขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนที่สองซึ่งเป็นเรื่องของนิทานธรรมะเนี่ยนะคะก็มีเรื่องของศัตรูเหมือนกันใครที่เคยอ่านนิทานญี่ปุ่นเรื่องนี้ก็คงจะประทับใจนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องของผู้ที่เป็น ขุนซามูไรนะคะที่ไปเป็นชู้กับเมียของขุนนางแล้วในที่สุดเนี่ยลูกชายจะมาแก้แค้นแต่ว่าซามูไรคนนี้เนี่ยได้สำนึกบาปก่อนนะคะและพยายามสร้างอุโมงค์เพื่อให้คนเนี่ยไม่ต้องเดินผ่านไม่ต้องข้ามภูเขานะคะใช้วิธีลอดอุโมงค์ไป ซามูไรบอกกับลูกชายที่ของขุนนางที่จะมาฆ่าแก้แค้นแทนพ่อเนี่ยนะคะบอกว่าขอสร้างอุโมงค์ก่อนเพื่อให้ประชาชนนะคะ แล้วในที่สุดเมื่อสร้างอุโมงค์เสร็จลูกชายของขุนนางก็ช่วยกันสร้างด้วยทั้งสองคนก็ช่วยกันสร้างอุโมงค์แล้วเมื่ออุโมงค์สำเร็จเนี่ยลูกชายของขุนนางก็ไม่ได้ฆ่าซามูไรนะคะเพราะว่า บอกว่าท่านกลายเป็นกลายเป็นครูไปแล้วศัตรูกลายเป็นครูนะคะทั้งสองเรื่องนี้เป็นเรื่องศัตรูด้วยกันทั้งคู่พบได้ในหนังสือชื่อชีวิตงามนะคะสวัสดี
ท่านผู้ชมครับคุณไพลิน ลุงรัตน์กับหนังสือที่ชื่อว่าชีวิตงามนี่นะครับผมอยากจะจบรายการธรรมะสนทนาของเราในสัปดาห์นี้ที่เราระลึกถึงสมเด็จย่ากันในสัปดาห์นี้นะครับด้วย อมตะพจนาของสมเด็จย่าของปวงชนที่พระองค์ท่านเคยรับสั่งไว้ว่าคนดีของฉันหรือจะต้องเป็นคนที่ไม่พูดปลดไม่สอพลอไม่อิจฉาริษยาไม่คดโกงและไม่มีความทะเยอทะยานอย่างบ้าบ้าแต่พยายามทำหน้าที่ของตนให้ดีในขอบเขตของศีลธรรม นะครับก็ฝากเป็นข้อคิดสำหรับท่านที่คิดว่าคนดีเป็นคนอย่างไรจากรับสั่งของสมเด็จย่าที่มีต่อปวงชนชาวไทยนะครับและสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจรายการธรรมะสนทนานะครับเขียนจดหมายมาที่รายการธรรมะสนทนาที่ตู้ปนยี่สิบสี่ขีดหนึ่งหนึ่งสองสองปทรามคำแหงกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่หนึ่งวันนี้ผมกับทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ลอย dhamma mataลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มันหมายจะเสริมสาสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแปลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบอนจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี